เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ ขณะเราใช้งานรถคู่ใจของเราอยู่แล้วมีอาการเหล่านี้หรือสัญญาณเตือน เราควรจะนำรถเราตรวจเช็คศูนย์ล้อและถ่วงล้อ ไม่นั้นจะเกิดความเสียหายกับรถคู่ใจของเราได้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคนเจอกันเช่นเดิมครับผมเอ็มฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับการตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับตามมาตรฐานศูนย์บริการนะครับควรตั้งศูนย์ล้อนะครับทุกๆ1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของการถ่วงล้อก็ควรจะถ่วงล้อทุกๆ6เดือนหรือ 10,000 กิโลนะครับ แต่ถ้าระหว่างเราใช้งานรถนะครับแล้วมันมีสัญญาณเตือนหรืออาการเหล่านี้อย่างที่ผมจะแจ้งต่อไปนะครับหมายความว่าเราควรรีบนะครับไปพบช่างด่วนนะครับในการตรวจเช็คและตั้งศูนย์ล้อรวมถึงถ่วงล้อด้วยนะครับมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างนะครับ1คือนะครับ พวงมาลัยเอียงนะครับผมก็คือขณะเราขับรถอยู่นะครับตรงนะครับแต่พวงมาลัยเอียงรถวิ่งตรงนะครับพวงมาลัยเอียงนะครับหมายความว่าเราควรไปตรวจเช็คศูนย์ล้อได้แล้วนะครับผม2นะครับ พวงมาลัยตรงนะครับแต่ว่ารถเรามีอาการดึงซ้ายดึงขวานะครับสังเกตง่ายๆก็คือเวลาเราวิ่งทางตรงนะครับแล้วลองปล่อยพวงมาลัยดูรถมันจะค่อยๆดึงไปทางซ้ายรถจะค่อยๆดึงไปทางขวาหมายความว่าศูนย์ล้อเพี้ยนนะครับต้องรีบเอาไปตรวจเช็คศูนย์ล้อโดยด่วนนะครับ3นะครับ ดอกยางหรือยางรถยนต์เรานะครับสึกหรอไม่เท่ากันนะครับอาจจะกินด้านในของยางหรือกินด้านนอกของยางหมายความว่าศูนย์ล้อเราเพี้ยนนะครับต้องตั้งค่าศูนย์ล้อใหม่นะครับผม ต่อไปนะครับสัญญาณเตือนว่าเราควรถ่วงล้อได้แล้วนะครับก็คือ1นะครับคือขณะเราใช้งานนะครับวิ่งไปนะครับผมและพวงมาลัยมันเต้นหรือสั่นนะครับหมายความว่าต้องถ่วงล้อใหม่นะครับล้อมันไม่ได้สมดุลนะครับเราก็ควรจะนำรถเข้าศูนย์บริการหรืออู่นะครับทำการถ่วงล้อใหม่นะครับ2นะครับก็คือถ้ามีการเปลี่ยนยางรถยนต์4เส้นนะครับควรจะต้องถ่วงล้อทั้ง4ล้อและตั้งศูนย์ล้อด้วยนะครับผม นี่คือสัญญาณเตือนของการตั้งศูนย์และถ่วงล้อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆควรจะปรับตั้งศูนย์ล้อและถ่วงล้ออยู่เป็นประจำนะครับตามระยะทางศูนย์บริการที่เขาได้แจ้งและบอกไว้นะครับผม นะครับ วันนี้สาระในรถที่เอามาฝากนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สุดท้ายนะครับไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับก็ต้องแพ้ลา พอลาไปก่อน สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม